GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนมีโอกาสได้ไปนะครับ ก็ตอนที่เราลงไว้ในเพจนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเพจไว้ให้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ทั้งใน YouTube นะครับ ทั้งใน Facebook นะครับ มี ไอ จี มี Twitter อะไรเงี้ยครับก็ตามไปกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ครับที่เป็นผลดีกับทาง GoLike TV นะครับ ก็จริงเพจ GoLike TV แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับ เราก็จะมีเรื่องราวหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรีวิวรถยนต์นะครับ รถรถจักรยานยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ รถไฟฟ้า รถอะไรเงี้ยนะครับ รวมถึง gadget นะครับ ที่พักร้านอาหารอะไรต่างๆนานานะครับ ก็แวะเข้าไปเวียนดูกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับกระแสตัว Action Camera นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว GoPro สิบ นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรากะว่าจะเอาตัว GoPro สิบ นะครับ แล้วก็จะมี GoPro Max นะครับ แล้วก็มีเอ่อ Insta สามหกศูนย์ เอ่อ Go อันนี้มี Go แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัว Insta สามหกศูนย์ เอ่อ วัน อาร์ นะครับ ซึ่งมีลักษณะการต่อเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งที่เราจะเอามาขนาดนั้นเพราะว่าเกิดเกิดจากตัวนี้แหละครับ ที่เราไปซื้อมาแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความละม้ายคล้ายคือคือเอาจากเจ้านั้นมาประกอบ เอาเจ้านี้มาประกอบนะครับ จนกลายร่างเป็นตัวนี้นะครับ แต่เราคิดดูแล้วเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะโดนนะครับ แล้วก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับทางตัว Insta สามหกศูนย์ GO ทู ตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว Action Camera ที่เล็กนะครับ และเบาที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆแค่นี้นะเอามาให้ดูก่อนอุ้ยมันเป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันนะครับ นี่คือตัวเพียวๆเขาจะมีตัวแค่นี้เองตัวเท่าประมาณนิ้วโป้งเห็นไหมซึ่งเราว่าเออมันใช้งานดีแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรต่างๆคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้คือตัวเพียวๆของเจ้าตัว DJI Action ทู นะครับ นี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีกล้องมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจอนะครับ แล้วก็เป็นตัวเขี้ยว เขี้ยวไว้หนีบตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นห้อยเชือกนะครับ ห้อยเชือกเราตอนห้อยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาพกพาไปไหนก็จะห้อยเป็นตรงคอก็ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราลงลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ จะมีไฟสีเขียวอันนี้คือโหมด standby แล้วนะนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นจอ นะด้านหลังจะเป็นจออย่างนี้นี่ นะครับด้านหลังจะเป็นจอ แล้วก็มี สามารถ set up อะไรต่างๆได้นะครับ ตอนเราเข้าเมนูอะไรเงี้ยมันก็จะสั่นๆนะครับที่มีคืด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 นะครับ มีโหมดด้วยกันก็คือส่วนของ Time Lapse นะครับ Slow Motion นะครับ Quick Clip แล้วก็ในส่วนของวิดีโอ Photo นะครับก็จะมีโหมดเท่านี้ นะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ยมีดูรูปมีล็อกหน้าจอมีการ์ด มันคือมันสามารถแล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับตั้งค่าภาพได้สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า นะครับแล้วก็ตั้ง ตัวเขาดาวได้นะครับว่าจะตั้งได้สูงสุดคือสิบวินะครับ เขาสามารถตั้งได้ ค่อนข้างหลายฟังก์ชันนะครับมีโหมดโปรมี ตั้งแสงอะไรได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวอีกหนึ่งจอนะครับอันนี้คือตัวราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ นะถ้าเป็นตัว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับมันจะมีแต่ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวแบตเตอรี่ที่ไม่มีหน้าจอให้นะครับแต่ว่าการใช้งานฟังก์ชันก็คือคล้ายๆกันก็คือตัวเสียบนี้มันจะดูดเป็นแม่เหล็ก นะครับแต่ ถ้าเป็นตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน หกร้อย เนี่ยเสียบเสร็จปั๊บเขาจะเปิดหน้าจอให้เลย นะจะมีจอสองฝั่ง นี่ นะครับทางด้านนี้ก็เหมือนแบบว่าเอาไว้เวลาตอนเราเซลฟี่นะของเขาเป็นแม่เหล็กหมดเลยอะนะครับอ้าวมีกดอัดสังงั้นนะครับสักครู่สักครู่อย่าเพิ่งรีบ นะครับก็จะมีเสียงคล้ายๆ GoPro เลยไหมแล้วก็เป็นแม่เหล็ก นี่บางปักเลยนะครับแล้วก็เข้าหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาตัวเลื่อน ก็หนืดๆนิดนึงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราให้ดูตัว ตัวของ DJI Action ทู ก่อนนะครับเขาเขามีอะไรมาบ้างนะครับก็จะมีตัว ตัว กล้องนี้อันนี้คือราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะจะมีกล้องหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมีตัวจอด้านล่างอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมีตัวต่ออันนี้ก็เป็นต่อแบบขา นะครับขาไม้เซลฟี่หรือว่าจะเป็นตัวต่อตัวคลิปอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อจริงใช้อุปกรณ์ Action Camera ได้หมดเลยตัวนี้เป็นตัว ตัวเสียบไขน็อตอย่างนี้นะ แล้วตอนใช้ก็ดูดเนี่ยปั๊บเนี่ยแล้วก็เป็นหนีบ หนีบนี้จะใช้ยังไงก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว เหมือนแปะแปะตัวรถแปะ อะไรที่มันแปะเราใส่อย่างนี้ก็หมุนอย่างนี้ ครับ หมุนลงมา นี่อุปกรณ์ของเขานะหมุนเสร็จปั๊บก็ จะให้มันแปะติดรถแปะติดหมวกแปะปิดอะไรก็ได้ นะครับก็อันนี้ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมมาแล้วก็ อีกอย่างที่มันจะ เขาเรียกว่า ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวอันนี้คือที่แถมมาในกล่องนะไม่ได้รวมอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสร้อย นะครับห้อยคอ สายนี้สามารถเลื่อนได้ นี่เลื่อนได้นะครับ ใส่แล้วก็เอากล้อง แปะ คือแปะจริงๆแล้วเขาให้ไว้แปะข้างในนะแต่เดี๋ยวก็ จะเป็นอย่างนี้ นะ ซึ่งถ้าเสื้อมันแข็งๆหน่อยมันก็จะดีหน่อยแต่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันอาจจะได้มุมแปลกๆนะครับ ที่เราบอกว่า ในกล่องที่เขาแถมมาให้นะจริงๆแล้วมันมีอุปกรณ์เสริมก็มีพวก ขา นะครับขาเซลฟี่ขาที่ลงน้ำแล้วก็มีในส่วนของเคสนะครับซึ่งเคสเนี่ยของเขาจะมีจะเป็นเคสตัวใหญ่เลย ใส่เป็นเคสพลาสติกเวลาตอนใส่แล้วมันจะดูใหญ่ๆเยอะ เลอะเทอะเอ่อเทอะทะนะครับก็อันนี้เราจะไม่ไม่ดูแล้วไม่ค่อยที่บอกว่าเราเอามาชนกับตัวนี้เพราะว่ามันมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน นะครับอันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ Insta Go ทู นะครับซึ่งเราใช้งานบ่อยมาก นะครับ แล้วก็คิดว่ามันมีความคล่องตัวสูงนะครับมันมีความเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาไปไหนแล้วไม่เป็นจุดสังเกตของผู้คนมากนะไม่ว่าจะ ที่เราบอกว่ามันติดในเสื้อได้นี่เห็นไหมเหมือนกันเลยไหม นี่ อันนี้ Action ทู นะครับอันนี้ Insta Go ทู นะครับซึ่งเขามามาก่อนเลยนะครับ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกันเห็นไหม เขาดูดดูดง่ายปั๊บปั๊บอยากได้มุมไหน นะครับก็ติดเอาติด แล้วก็ที่แถมมาอย่างหนึ่งที่เอ่ออันนี้ อันเนี้ยมันจะเป็น อันนี้มันจะอยู่อยู่ทรงประมาณอย่างนี้ นะครับ ไว้ห้อยไว้ห้อยก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีมาให้มีแต่รูมาให้นะครับแล้วตัวนี้มีที่ห้อยมาให้แล้วก็ใส่กล้องเข้าไปได้นะครับ ห้องอยากได้มุมแปลกๆแล้วก็ที่ที่สำคัญตัวนี้นะครับมีตัวดูดเขาเรียกว่าตัวดูดกระจกนะครับหรือว่า ตัวนี้สามารถดูดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันสามารถเช็ดทำความสะอาดได้อันนี้มีกาวสองหน้ามันเนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่กาวสองหน้ามันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยเป็นพลาสติก นะครับตัวนี้จะเป็นหนืดๆหน่อยติดกระจกได้ติดพื้นผิวเรียบๆได้นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ทาง Action ทู ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็ในส่วนของตัว ตัวติดหมวกนะครับซึ่งเหมาะกับสำหรับคนที่ถ่ายแบบแนว พี โอ วี นะครับก็เอากล้องออกมาครับใส่เข้าไป ใส่เสร็จปั๊บจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเราก็หนีบไปที่หมวก เดี๋ยวก่อนนะหามุมก่อน นี่ เสียบอย่างนี้ เห็นไหมเราก็จะได้เป็นมุม ขี่มอเตอร์ไซค์เดินเที่ยวนะครับหรือว่าจะขับรถนะครับนี่มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ซึ่งของตัวเนี้ยต้องไปซื้อเป็นที่รัดหัวซึ่งจะเหมือนที่ออกกำลังกายหนาๆหน่อยซื้อรัดหัวซึ่งจะจุดสังเกตมากกว่าอย่างนี้อีกนะครับอย่างนี้ก็เอ่อเห็นไหมเขามีมาให้ครบครันนะครับแล้วก็ในส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว อันนี้ นะครับใส่เสร็จปั๊บตัวนี้มันสามารถกางออกได้เป็นสามขา เห็นไหม นี่ นี่สามขา ซึ่งตั้งง่ายเผื่อบางทีเราจะถ่ายตัวเองนะครับมันก็ไม่จุดไม่มีจุดสนใจมากนะครับก็นั่งคุยนั่งอะไรกันไปแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันไม่มี ไม่มีจอมาให้ดูแต่อันนี้มันมีจอ นะครับเวลาเราถ่ายก็แต่ก็อีกแหละถ้าเกิดซื้อตัวถูกนะครับเราก็มองไม่เห็นตัวเอง นะครับก็ต้องซื้อตัวตัวแพงแหละหมื่นแปดกว่านะครับเพื่อจะได้จอนี้เวลาเราถ่าย นะครับก็จะได้นั่งนั่งเนี่ยดูตัวเองไปนะครับ ปรับมุมปรับอะไรไปตรงนี้นะครับเพื่อเราจะถ่ายตัวเองนี่ มันก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่า ความละเอียดนะครับถ้าเป็นตัว Insta Go อันนี้นะครับแค่ความละเอียดแค่ สอง เค นะครับ ห้าสิบ frame rate นะครับส่วนอันนี้นะครับก็ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับก็อันนี้ได้ภาพมุมกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ได้ภาพมุมอันนี้ได้ภาพมุมกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งภาพมุมกว้างอะไรเงี้ยยังไงก็แพ้ แพ้ GoPro อยู่แล้วนะครับหลายๆอย่างเลยพวกนี้มันไม่ได้ทนทานหรือว่าทนกันกระแทกอะไรได้เหมือนตัว GoPro เราก็เลยว่ามันน่าจะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ละม้ายคล้ายคลึงกันมากกว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีจอนะครับใช้ ต่อผ่านแอปเท่านั้นนะครับส่วนนี้ก็มีมีเขาเรียกว่าชุดเริ่มต้นก็ไม่มีจอเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องซื้อตัว หมื่นแปดพัน อยู่ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ Insta Go ทู นะครับก็ถ่าย อ่า slow นะครับ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับปรับได้ถึง สี่ เอ็กซ์ นะครับด้วย frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับส่วนตัว Action ทู ตัวนี้นะครับก็ slow motion ได้ แปด เอ็กซ์ นะครับด้วย frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุด สี่ เอ็กซ์ นะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับตัว Insta Go ทู นะครับก็หนึ่งต่อ สองจุดสาม นะครับส่วนอันนี้ก็หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับน้ำหนักอันนี้เบากว่าอยู่แล้วครับนี่แค่ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับส่วนอันนี้อ่า ห้าสิบหก กรัม นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ากันน้ำนะครับไอตัวจิ๋วนี่นะครับกันน้ำได้สี่เมตรนะครับเฉพาะตัวกล้องนะ เฉพาะตัวนี้นะ เดี๋ยวค่อยออกมาดีกว่า เฉพาะตัวกล้องนะครับ เคสไม่กันน้ำนะครับ อันนี้กันน้ำลึก สิบ เมตร แบบไม่ต้องใส่เคสนะครับ เฉพาะตัวกล้องนะครับ ตัวแบตและจอเสริมไม่กันน้ำก็คือตัวนี้ หย่อนลงน้ำได้ สิบ เมตร นะครับ อันนี้เป็นกันสั่นแบบ four stage stabilization นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกันสั่นแบบ Horizon Steady นะครับ ความจุแบตครับ อันนี้ สองร้อยสิบ แอมป์นะครับ อันนี้ ห้าร้อยแปดสิบ แอมป์ ซึ่งอันเนี้ยมันแบตหมดไวกว่าอยู่แล้ว อันนี้นะครับเวลาตอนใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ส่วนตัว DJI Action ทู ตัวนี้นะครับ ตัวเฉพาะตัวกล้องตัวตัวนี้นะ ใช้งานได้ เจ็ดสิบ นาทีนะครับ ถ้าต่อแบตเสริมนะครับ หรือว่าแบตตัวตัวจอเนี่ยก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ว่า หลังจากนี้ตอนนี้เปิดเครื่องอยู่ตลอดนะ อันนี้ไม่มีความ ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเฉยๆเลย อันเนี้ยเปิดตลอดเนี่ยยังมีความรู้สึกว่า มันยังอุ่นๆนะนี่ยังไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้แค่เปิด standby ไว้เฉยๆนะ จะมีความอุ่นๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ Hyperlapse Timelapse นะครับ แล้วก็ Slow Motion ส่วนอันตัว Action ทู นะครับ ก็สามารถถ่าย Hyperlapse ได้นะครับ Timelapse ได้ Slow Motion แล้วก็ Quick Clip นะครับ ก็ยังสามารถ live stream ขึ้นบน YouTube หรือว่า Facebook นะครับ หรือจะใช้เป็นกล้องเว็บแคมได้นะครับ นี่ก็คือความเจ๋งอีกหนึ่งตัวนะครับ ความจำในตัวเครื่องนะครับ อันนี้มีแค่ สามสิบสอง นะครับ ไม่มีช่องใส่ memory มาให้นะครับ ส่วน Action ทู นะครับ ความจำในตัวเครื่องคือ สามสิบสอง สามารถใส่ได้เมมสูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ การใช้งานนะครับ ผมว่า มีความละม้ายคล้ายคลึงกันอุปกรณ์ที่ให้มาคล้ายคลึงกันครับ เราก็เลยต้องเอาตัว Action Go ทู ตัวนี้นะครับ กับตัว DJI Action ทู นะครับ มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้า ถ้าอยาก จะจบ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าสาย action อะไรมากนะ แบบเป็นลุย ติดมอไซค์ขี่มอไซค์ลุยๆอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะปล่อยหน้าที่เป็น GoPro เอ่อเป็น GoPro ไปนะครับ ส่วนใครอยากทำ vlog เก๋ๆนะครับ หรือว่าอยากติดรถได้บ้างนะครับ โดยวิ่งบนทางดำที่แบบไม่ได้มีหลุมภูเขาอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่า ตัวเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ต้องไปตัวท็อปไปแหละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่า ไอ้ตัวเนี้ยแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ใช้งานสะดวกนะครับ ผมก็ว่าตัวนี้ก็สะดวกดีพกพาง่าย นะครับ มีกล่องมีเคสมาให้ อันเนี้ย ไม่มีกล่องไม่มีไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ เวลาเราพกติดตัวเนี่ย ก็ต้องถือไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ตัวแม่เหล็กดูดแรงดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะวันที่แม่เหล็กมันจะหมดหมดหมดแรงแรงดึงหรือเปล่านะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นตัวไขหรือตัวอะไรนะครับ เช่นเดียวกับตัวนี้แหละ แต่ว่าตัวนี้เขายังมีเคสมีเคสมีอะไรมาให้นะครับ ก็โดยรวมนะครับราคาต่างกันอยู่ประมาณนะครับ ความต่างของราคานะครับ ก็ถ้าอันเนี้ยมันมีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัว Insta เออไม่ใช่ตัว DJI Action ทู นะครับ ก็จะมี สอง ราคาคือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว Dual Screen Combo นะครับ ก็คือตัวที่เรารีวิวตัวนี้นะครับ อันนี้คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าพูดถึงตัวล่างในความเหมือนกันก็คือไม่มีจอเหมือนกันต้องดูตัวผ่านแอปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้งานยาวๆนานๆถ่ายแบบ long shot อะไรยาวๆอะไรประมาณนี้นะ ถ้าไม่เกินสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีผมก็ว่าไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดถ่ายมากกว่านั้นนะครับ อยากจะยิงยาวถ่ายเป็นไลฟ์ถ่ายเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ก็กินขาดนะครับ แต่การพกพาตัวนี้พกพาง่ายสะดวกกว่านะครับ นี่มีก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็เวลาตอนเคสก็มีอยู่พกพาง่ายๆ สะดวกสบายนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปดูตามร้านขายอุปกรณ์กล้องนะครับ แล้วก็ร้านต่างๆที่ขายอุปกรณ์พวก ไอ ที Gadget อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปดูไปลองไปเล่นดูนะครับว่าคุณชอบแบบไหนยังไงนะครับ แต่ถ้าถามว่าไปเทียบกับ GoPro ได้ไหมผมว่าเท่าที่ใช้มานะมันมันเทียบไม่ได้อะ GoPro มันจะมีความ action มีความกันกระแทกทนมือทนเท้ามากกว่านะครับ อันนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับ ไม่มีเคสไม่มีอะไรกันเลยนะครับ ตกลงมาก็อันนี้อุปกรณ์เสริมเขาก็มีตัวเลนส์ macro นะครับ ต้องซื้อเพิ่มตัวเลนส์ macro นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบถ่ายเลนส์ macro แบบใกล้ๆอย่างนี้นะครับ ก็ไปต้องไปซื้อเพิ่มเอานะครับ ก็ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจว่าคุณชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าผมฟันธงแล้วจากการที่ใช้มานะ ผมชอบตัวนี้มากกว่า มันด้วยความที่ไปไหนมาไหนแล้วมันไม่ไปเจอประเจอมากนักนะครับ ใส่กระเป๋าใส่อะไรเงี้ย แล้วก็พกพาง่ายนะครับ ตัวเล็กๆคนไม่ค่อยสนใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องถือ เราก็ต้องถือสองตัวเลย ซึ่งเป็นที่สนใจแน่นอนเวลาตอนถือไปไหนมาไหนนะครับ เช่นเดียวกับ GoPro นะครับ ซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะให้ใครไปถ่ายมากนักนะครับ แล้วก็บางทีเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคนอาจจะเคอะเขินไม่อยากจะออกกล้องนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยโอเคเลยเวลาตอนสำหรับผมนะใช้งานนะผมว่าตัวเนี้ยโอเคมีติดหมวกติดอะไรเงี้ยมันมันใช้งานได้คล่องกว่านะครับ แต่ว่ามันต้องดูผ่านมือถือเวลาตอนเราจะเช็คภาพเช็คอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเช็คภาพนะครับ เห็นเลยก็เป็นอันนี้นะครับ แต่ราคาก็แตกต่างกันอยู่ แปดพัน บาทอ่ะก็ลองไปดูลองไปใช้อ้อบอกก่อนคนซื้อตัวนี้ ตอนนี้นะครับเขาแถมตัว การ์ดให้นะครับสามสองกิก นะครับก็ลองไปดู ตามร้านดูนะครับแล้วส่วนอื่นเขาก็จะแถมอะไรยังไงก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะวันนี้ก็ต้องอขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์เจ้าอื่นนะไม่เกี่ยวกับเจ้านี้เลยนะไม่เกี่ยวกับอันนี้ก็ซื้อเองหมดเลยนะ นะครับก็สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้จะให้เรารีวิวทำอะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วเราก็ทำค่อนข้างหลากหลายนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ